เกิดเหตุหมออัคคีที่ห้องครัวชั้นใต้ดินครับ
รปภใช่ไหมครับ
ครับรปภครับ
เกิดหมออัคคีที่ห้องครัวชั้นใต้ดิน ชื่อผู้แจ้งชาวรัตน์บรรเทาครับเบอร์โทร 0927618910 ครับ
รับทราบครับ
เหตุดับเพลิงในห้องครัวดับได้เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ห้องปลอดภัยสภาพพร้อมใช้งานครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวทางอาชีวะอนามัยจะขอสอบถามเกี่ยวกับอุบัติเหตุอีกครั้งนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เกิดเหตุหมออัคคีที่ห้องครัวชั้นใต้ดินครับ
รปภใช่ไหมครับ
ครับรปภครับ
เกิดหมออัคคีที่ห้องครัวชั้นใต้ดิน ชื่อผู้แจ้งชาวรัตน์บรรเทาครับเบอร์โทร 0927618910 ครับ
รับทราบครับ
ดับไม่ได้ครับดับไม่ได้ครับ
สวัสดีครับศูนย์ดับเพลิงใช่ไหมครับ เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่อาคารสุขเพชรถนนสุโขทัยชื่อผู้แจ้งนายชรัตน์บรรเทาเบอร์โทร 0927618910 ครับ สวัสดีครับงานรปภใช่ไหมครับ เกิดเหตุหมออัคคีที่อาคารสุโขเพชรชั้นใต้ดิน ชื่อผู้แจ้งชาวรัตน์บรรเทาครับเบอร์โทร 0927618910 ขอบคุณครับ เกิดมอคีอพยพออกจากอาคารด่วนเลย มีคนอยู่ไหมมีคนอยู่ไหมเกิดหมอคีออกจากอาคารเร่งด่วนเลยเร็วเร็วเร็วมีกี่คนมีกี่คน
มีสองคนค่ะ
เอามา เลยครับมาเลยมาเลยมาเลยเร็ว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 
ทุกคนตามผมมาครับไปจุดรวมพล
ครับนี่เร็ว
สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ถังดับเพลิงซึ่งมีอยู่4ขั้นตอนด้วยกันดังนี้นะครับขั้นตอนที่1ก็ บิดสลักไปข้างหน้านะครับ1ครั้ง แล้วก็ดึงออก ขั้นตอนที่2ใช้มือจับแล้วก็ปลดกระบอก ออกแล้วก็ เตรียมพร้อมที่จะฉีดขั้นตอนที่3ใช้นิ้ว4นิ้วเรียงชิดติดกันสอดเข้าไปใต้คันบีบแล้วก็ใช้อุ้งมือ กด แล้วก็ขั้นตอนที่4ส่ายไปที่เป้าหมายซ้ายขวาตามที่ มีไฟลุกเพื่อดับไฟ4ขั้นตอนจำง่ายๆครับดึงกดปลดสาย ดึงสลัก ปลดกระบอก กด สาย